อันนั้นให้ปลูกบักทั่วก็ได้กุ้งให้ข้ามันกินแล้วบ่
สวัสดีครับผมอยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นกะ
เอาเศร้าเศร้าหยาออก
มาโศกหญ้าครับผม เฮ็ดหยังเนาะ
หายขอ
ฮะหาเห็ดผัวว่าซั่น <laughs> หาเห็ดผัวว่าซั่นพี่น้อง พุ่นมองพุ่นกะโศกไปเลยเด้อพุ่นน่ะ นี่มองนี่ โศกไปเลยนี่ พุ่นน่ะครับ
อันนั้นเอาไว้ปลูกต้นมะทั่ว
เพิ่นสิปลูกแนวเพิ่นสิปลูกแถมาเบิ่งกันนะ ของมาได้ใช้นี่
แม่ส่งมาให้
อืมหยังแน่นี่ อีตูหอมป้อมนะครับผม
ผักอีตู่ หอมป้อม ขึ้นฉ่าย
อืม
หอมป้อม
กะเพราโหระพา
อืม
ค่อยบ่ได้ นั่น
อืม โอ้หาเห็ดเพาะว่าซั่นบ่ได้แท้บ่แม่นพี่น้องเพิ่นเขาเจ้าสิ
ปิดปิดประตูแหน่แมง อั่น เข้าเรือน
เขาเจ้า สิมาปลูก ของกินครับโอ้มันสะท้อนแสงเนาะครับเนาะทางนี้เนาะ มื้อนี้ก็นี่แหละครับแม่บ้าน
ดินคือปลูกดีแต่ว่าน้องปลูกเนาะ
ลงมือเองเลยครับ ลงมือปลูกเลย
โอ้ย
มันสิงามบ่ล่ะปลูกมันสิงามคือคนอยู่บ่
งามแหล้วเนาะ
โอ้ย
ฮะ
แต่คนยังจำหนีเรียนปลูกผัก้ที่จำได้
โอ ยคนซ้ำนี่ครับผมไงขึ้นมาได้ตายเบิดครับ มันเข้มความงาม <laughs>
นู้นแล้วก็
สิปลูกจักแปลงนี่
มามามาปลูก
แป้งเดียว
ตอนแปลงทั้งนี้เด้ทั้งนึง
รอบบอกมันสืบเป็นต้นมาเนาะบักแตงเนาะ
เด้อ มันจะไปตั้งไว้หานเขาสูกมาแล้วนี่เดี๋ยวเขาก็เครียดใจดี
อืมเรื่องเลย
เอาน้ำมาเติมไปเดี๋ยวพี่เอาแก๊สนี่ถังแก๊สดิปลูกใส่ข้างถังแก๊สเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้อง ข้างโรงงานถังแก๊สนี่แหละ
เอามาเอาในหยังลงก่อน
มันเป็นสะท้อนแสงแดดนะครับแต่เว้นสิตกดินครับผม เนาะ
ผักอีตู่ มาผักอีตู่
เคลียร์ดีๆสักก่อน
อือ
ไว้เก็บแต่ซ้ำนี่
เอาเก็บหญ้าเก็บยุงออกสักก่อนแหม
โอ้ยเลิกงานกับมาโหลกงานมันขึ้น
บ่อันซุ่มสางออกนะแหมเก็บออกสักก่อนแหม
เก็บแล้ว
เก็บเลี้ยวว่าซั่น
เฮ็ดโอว่าติมื้อนี้ บ่ปวดหลังว่าซั้น เอ้
มันคือว่าเห็ดอยู่หางนี่แหละ
เอามื้อเช้ามันก็ว่าเฮ็ดนอนไปทางแล้ว
อีตูเขาปลูกจังไดวะ
เฮ็ดเป็นหลอดเอ้าอีตู้กับว่านลงแล้วล่ะเนาะ
เอาดินกลบดีกว่า
โกบเอากบคือกันละใส่สิปลูกหยังก่อน หึ
ตู่
สิปลูกหยังก่อน
คุณตู่
อุ้ย
<laughs> คุณตู่นะครับ
ไปเอาน้ำมาหด
เอาก็ปลูกแล้วจังหดแหม
แล้วละวะดิ
อืม
ปีไปขวดแปลงนั้นดู
เฮ้ย
โอ้ยหิวข้าว
คุณตูขึ้นหน่อยเถอะวะ
ไป คุณจูนะฮะ
ให้มันเกิดก่อนก็จั่งเอาเบี้ยไปเหน็บ
อืม
อืม
ปาดบ่ได้หน่อยเด้อหันเด้อ
เอ้ยกุ้ง นี่บ่เย็นในพระอีตู
เออก็นี่แหละในพระอีตู
มันบ่แม่นเด้นี่
ใส่
ก็ในพระอีตูก็นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะพ่อแม่เอ
เนี่ย
อืม้
ยโอ้ย
เออนั่นล่ะ
บ่รู้
คันเขาว่าแมงลักก็ว่าแมงลักโลด
<laughs> อืม
อ๋อไปแช่น้ำมันจั่งสิเป็นวุ้นบ่
มันเป็นในจั่งซี้บ่
เออก็เป็นในจังซี่ล่ะ เอา
เอาคือปลูกเร็วแท้
ปลูกจั่งซี้แม่นบ่
อ่า
ว่าเอาเฟียงมากบบ่
โอ้ยเฟียงอยู่ไสล่ะเฟียง <laughs>
เอา
เอาถือไว้ห่อไว้บ่ปลูกเบิด
ตอนเรียนนั่นกพอเนาะเขาก็ให้เอาเฟียงมากบ
ฮ้อนนี่เด้
ก็หาแนวมาซักลักไว้ตัว
ป๊าดตั้งแต่เรียนพู้นเดะนี่เราปลูกผักยังบ่เคยปลูกอีก
เห็นไหมเอาได้ไหมซักไว้ไหม นี่
เอาหันเห็นเสียอยู่
นี่นี่ซักไว้ดีแล้วนี่ อ้าวรูดไปเลยแล้ว
โอ้ยมันก็ลงมาแหม
ก็ซักไว้นั่นละเออนั่นละหาแนวติ่งไว้ได้ไหมล่ะ
บ่
เอาล้มมาก็ปิวตัวเนาะ
เขาปลูกจั่งใดล่ะกุ้งอีตูจั่งซี้บ่
หว่านแหม
เออ
หว่านแล้วก็ดินกลบแม่นบ่ หรือบ่กลบวะ
เฟียง อืม
เอ้ากลบส่ำนี้ล่ะเอามาทางนี้นี่
เอาเบิดล่ะ
อันนั้นเอาไฟลนไว้บ่เหลือน้อยน้อย เอาไฟ
มันคือหอมป้อมนะครับ โอ้ดะ เป็นวัน
พอเดะนี่สิแบ่งไปปลูก
อัน
กุ้งถุงหนึ่งบ่หลายแหมเอ้าถือไว้
เออ
เอาเด็ดเอาปลายมันออกเอาปลายมันออกไปซักไว้ฮอดใส่ฮอดใส่เออ
อะ
เอาเอาหยังล่ะบัดนี้มีบ่มีบัวบ่เพียว
ก็มีตัวบัว
มีอยู่บ่
อืม
บัวอันนั้นน่ะบ่ บัวอันบดดินน่ะบ่
อืม
บัวบ่มีฝัก
ว้าย เอาฝากมาใส่ตั่ว
เอาใส่ขวดน้ำจ้อฟ้าเอาก็ได้บีบ
เออ โอ้หอมป้อมเขากบบ่แม่นบ่
กบ บางบาง
หน้าที่ปลูกมันบ่นี่
สิได้กินบ่พี่น้องพี่น้อง
เอามาขายหยังต่อไป
โอ้ย
หนูบ่ได้ปลูกผักตั้งแต่เรียนประถมพู้นเดะนี่
มากุ้ง
จะนั่งงามครับปลูก
ผักต่อมา
ใส่กันนะใหญ่เบิ่งกันนะซ่องผัก
เป็นแม่นเบิ่งดูเนาะ
โหระพาบ่ กะเพราอะ กะเพรา
โหระพานะ
แล้วก็สิขึ้นฉ่ายแล้วก็โหระพา
มันต้องได้เอาเอาไปหยอดออกเด้
โอ้พี่อีกแปลงหนึงอยู่พี่
กระสันแปลงนั่นเอาไว้ทานิบบ่ เอาแปลงนี้จ้าซั่นเอา
แปลงนี้ได้มันงาม
อีหยังมัน หอมปลอม
ผักอีตูหอมป้อมผักอีตูอย่างเดียว
นี่ครับทำเล
กะเพราแล้วก็ขึ้นฉ่าย
ปลูกผักปลูกหญ้ากินแล้วครับ ฮอดฤดูกาลเทิงโน้นนี่ก็สิเป็นป่าเห็ดครับผม
เอาเปียวโหระพาไป
เทิงโน้น
ผัก
วัน
ผักอีตูมัน
ว่านนี้จะเอาไปว่านใส่อีก
อันนั้นเด้
บ่
วรพามาพี่อย่าไปใกล้ผักอีตู
ผักอีตูนี่มันว่านหน่อยๆแล้วก็ไปแปะเอาเด้
อืม
มันเป็นพุ่มเด้
เออมองนั่นเอาไว้ถ้าแปะสันแปลงนั่นเอามา
เอาสิเลยเอาไว้นี่
เอานั่นมาปลูก
เอาหยังล่ะ อันนี้ก็พุ่มคือกันนี่
เอาเจาะ
ไป
นะ
อันนี้กินกบบ่
กบเบิดทุกอัน
สั่งมาครับ
เสื้อบ่ออก
คุณเชียงนิ่มมากบทุกอันมาท่าน
อีหยังนี่
อันนั้น
อีหยัง
กะเพรา
ใส่นี่มันครับไม่ค่อย
กะเพราแล้วก็ขึ้นฉ่าย
โหระพา
เอา นี่ไหม
เอาคือคือหน่อยแท้สิอิ่มติ
อู้มันต้องเอาไปใหญ่ไหม
บุ้ย <laughs> ผักบ่ทันได้เกิดอยู่บ่ได้ว่าสิอิ่มที่ว่าซั่น <laughs> โอ้โห
อุ้ยผักขึ้นใส่คือเป็นจั่งซี้
เอ้า
พี่น้องเบิ่งเอาโลด
คือว่าอันทีแท้
อ่ะพอละ
ว้าคือใส่ไหม
ผักบ่ทันได้เกิดอยู่สิอิ่มบ่ว่าซั่น <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกจักหน่อย
สู้ไหนวะ
เออ
ต้นสายนี่เขาลกมันไปไปไปแปะไปแปะบ่
อืม
กะซั้นเรา เราเอาแต่หอมป้อมไปปลูกแล้วผักอันเบี้ยมันนี่เราค่อยมาเอา
อืม
มาลกไปอันนั้น
อืม
แล้ว
สิบห้าบาท
เอาเดี๋ยว
อืมมันหน่อยเด้อให้มันได้
นะครับผม
เดี๋ยว เฮ็ดเธอหน่อยๆเอา เอา ทิมแล้ว หน่อยๆเด้อ เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังเพิ่งได้เอาเลย
โอ
เอาหนึ่งส้องสาม
ล่ะ
มันโซโล่ให้บ่บ่
อันนี้ฟังนี่แม่ง
ต้นหอม
มันโซโล่ให้บ่
ต้นหอมเอาอยู่บ่ฮึ
โซโล่ให้อยู่
เอา
อืม
มันก็เบิดละแหมผักจะปลูก
หึฟังนี่แม่
ต้นหอม ยังบ่ปลูก
ปลูกแล้วบ่
พร้อมยังอ่ะ
เอาอันอันนั้นมันอยู่ไส
หอมบัว
ซองมันน่ะ
นี่นี่นี่ขวนนี่
อันนี้ของอันนี้บ่
อืม เอาอันนี้แหมมันใหญ่มันบ่งาม
หอมบัวเอาเบิดเลย หอมบัวมันต้องลกไปหนีบ
ของเราแบบนี้ก็มีสิ
เนาะหัวจะเคยเห็นเนี่ย
เอาเอาอีกแม่ซะได้
เอาไปเอาน้ำมาหด
ดีบบีบเบิ่งมันยังมีเม็ดอยู่
อ่ะมื้อนี้ก็เป็นคลิปมาปลูก หอมเนาะครับปลูกผักในผัก ไทยครับผม
เหลืออันนี้เอาไปปลูกคุณ
ปี
เนาะ
ไปเจาะปากขวดมา
แม่บ้านเพิ่นปลูกครับผม
หลายๆหูจะเฮ็ดอันนี้ งดผัก
ครั้งแรกนะเนี่ย
อืม
สองขวด
ตั้งแต่เรียน
นะครับเนาะ ข้างในกับมื้อนี้ก็ปลูกผักปลูกหญ้าครับผม นี่แหละข้างถังแก๊สเนาะครับเนาะ
เอาในบักแตงจะบอกมันเมื่อนี้เด้อ
มันอยู่อยู่บ่
อยู่เห็นมันซื้อ
ครับผม